ลูกอยู่ใกล้กันอ่ะ
ไปลูกหลังทำการได้มีน่ะไปลูกหลังทำงานได้มีน่ะใกล้ๆเห็นปะ
ไป
เดี๋ยวกดจีฮะ
ลูกในเมือง
อะไรกัน
รอตัวเกิดรอตัวเกิด
ไล่มาไล่มา
ตายตายตาย
ค่อยเล่นเพื่อนค่อยเล่นค่อยเล่นมันเลิฟค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นเอาตัวเพื่อนด้วยมันเลิฟ
ตาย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 เอลิกลับมากลับมานี่กลับมานี่ไอลิกลับมานี่กลับมานี่
เปลี่ยนมีดได้หมดเปลี่ยนมีดได้หมด
ตาย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ตาย เอาสีเทาสีเทาอย่างเล็กเล่นตรงกลางเล่นเพื่อนดูเพื่อนด้วยอย่างเล็ก ยัดไปเลยยัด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 เลยเอาตัวหลังพี่เกอร์ตัวหลังเอาตัวหลังเอาตัวหลัง ตาย ดูเพื่อนด้วยนะอย่างเล็กดูเพื่อนด้วยนะ ตายตายตาย ตาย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  ตายตาย สวยสวยสวย สวยบนท่อบนท่อบนท่อสไลด์ลงมาสไลด์ลงมานิดเดียวนิดเดียว ตายตายตาย ตาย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  เขาจะชุบนะเขาจะชุบเปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนมีดมาไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว มายัดมายัดคนหนึ่ง ยัดไปเลยยัดไปเลย ตาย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  เขาจะขัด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  ตาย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 
เข้าไปเล่นตรงกลางเลยมึงฟัง
กำลังไปกำลังไปช่วยกำลังไป
เสร็จแล้วนะ
เข้ามาเลยเข้ามาตรงกลาง
เล่นมาเลย
เล็ก
ลูกชายลูกชายลูกชาย
ก็ระวังเยอะเยอะพี่ก๊อตพี่ก๊อตเยอะ
มาซ้ำหน่อย
ตามให้ตามให้พี่
ยิงกู
ตาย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 
เฮ้ยเขาลงกูนะเขาลง
พี่ขอบคุณอ่ะ ตายตายหน่อยเปลี่ยนตัวชุบหน่อยอย่างเล็กโล่งๆอ่ะ ตาย ตายตาย
เขาตายเยอะเขาตายเยอะ Younglek
ตายตายตาย
ซูป้ามาตรงซูป้า Younglek มาตรงซูป้าฟังผมฟังเสียงผมเว้ย ไม่ต้องไปตรงอื่นเว้ยมาตรงซูป้า Younglek
วันนี้คิดมีเพื่อนเว้ย
มึงฟังมึงฟังเอาเพื่อนด้วยมึงฟังไปเลย มึงจบให้หมดตัวเนี้ย
ไปอีก
Younglek มาตรงซูป้า Younglek ฟังเสียง
ตายตาย
ยัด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 แซลมอนยัดยัดพี่น้อง
ยัดไปยัดไปตาย
ไปเลยยัดไปเลย
ยัดไปยัดไป
ยัดไปเกิดเกิดเกิด
เอามันให้หมด
เลยมึงยัดตัวเลยมึงยัดตัวเลย
นิดเดียวนี่สไลด์มา
ถีบให้หน่อยถีบให้หน่อย บูก็ได้สวย
เรายัดตัวเกิดสวย
สวยสวยสวย
ขอบคุณนะ ตาย ไปไปไป